ครับกราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทางบ้านครับพบกับรายการฟังสบายสไตล์พัฒนาชุมชนนะครับที่สวทแห่งนี้ทุกวันเสาร์นะครับผมยุทธภูมินามวงศ์หัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศครับ
เจ้า สวัสดีเจ้า น้องจาวิภารัตน์ ไฝเครือ นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการเจ้า
ครับตอนนี้ก็ใกล้เข้ามาทุกคณะแล้วนะครับสำหรับการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ของ พัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานั่นก็คืองานพลังกองทุนแม่พลังเครือข่ายพัฒนาชุมชนสู่การแก้จนอย่างยั่งยืนซึ่ง จะมีขึ้นในวันอังคารที่29มกราคม2557ณที่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยาที่ศูนย์ราชการแห่ง ที่จังหวัดพะเยาแห่งนี้นะครับงานนี้มีความสำคัญจะได้พ้องนะครับน้องจ๋าครับ
เจ้างานวันนี้เนาะเป็นงานที่สำคัญแล้วก็กลุ่มเป้าหมายของเรานี่โอ้โห800คนนะเจ้าเป้าหมายก็จะประกอบไปด้วยเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน ผู้นำอช ผู้ประกอบการโอท็อปแล้วก็ ครัวเรือนยากจนเป้าหมาย
ครับ คุณเรือนเป้าหมายหลายก็ ที่จะมาร่วม
เจ้า ประมาณ800คนนะเจ้า
ก็เกือบพันคนนะครับ
เจ้า
<laughs> ก็เป็นกิจกรรมใหญ่เนาะ
ซึ่ง เจ้าเป็นกิจกรรมใหญ่
มีกิจกรรมอย่างที่น่าสนใจผมครับ
เจ้ากิจกรรมของเรามี5กิจกรรมด้วยกันกิจกรรมแรกก็จะเป็นเรื่องของกิจกรรมเชิดชูเกียรติผู้ เครือข่ายพัฒนาชุมชนดีเด่นก็คือศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดิน มีผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่นปี56ครัวเรือนต้นแบบดีเด่นจาก9อำเภอเลยนะเจ้า กิจกรรมที่2เป็นกิจกรรม เวทีเสวนาเข็มที่ชีวิตพิชิตความจนตามแนว เศรษฐกิจพอเพียงนะเจ้ากิจกรรมที่3เป็นในเรื่องของการสาธิตอาชีพทางเลือกของหน่วยงานต่างๆแล้วก็รวมถึงเปิ่นก็จะมีการจัดนิทรรศการผลงานของศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินตึง9อำเภอเลยนะเจ้า
อืม
รวมถึงเรื่องถ้าเป็นของโอท็อปก็จะเป็นเรื่องของการสาธิตแล้วก็การจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปก็กว่า30กลุ่มก็นะเจ้า
ครับผม
จากตึง9อำเภอเหมือนกันเจ้า
เป็นงานที่น่าสนใจทีเดียวนะครับโดยเฉพาะงานนี้เนี่ย เป็นงานที่ โดยเฉพาะไฮไลท์ก็จะเป็นเรื่องสาธิตอาชีพนะครับเนาะ จะมีหน่วยงานต่างๆ10กว่าหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องทางด้านอาชีพเนี่ยแล้วก็
เจ้า
มี ทางพี่น้อง กลุ่มอาชีพก้าวหน้านะครับตัวอย่างอาชีพต่างๆก็จะมาสาธิตอาชีพของเปิ้นนะครับคือผู้มาร่วมงานได้เรียนรู้ได้รับฟังได้ดูได้ชมตัวนะครับ และก็ งานนี้นะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ 8 โมงเจ้าเป็นต้นไปจนถึง 4 โมงแลงนะครับโดยได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาท่านชูชาติกีฬาแปงนะครับจะเดินทางมาเป็นประธานให้นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับพี่น้องท่านผู้ฟังทางบ้านครับที่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยาที่ศูนย์ราชการศาลากลางแห่งนี้นะครับวันอังคารที่29มกราคม2557ขอเรียนเชิญท่านมาเยี่ยมเยียนเยี่ยมชมกิจกรรม ที่น่าสนใจหลายกิจกรรมนะครับเพราะว่าจะเป็นสินค้าโอท็อปและก็ที่สำคัญก็คือการสาธิตอาชีพต่างๆในบนเวทีก็ยังมีการเสวนาเข็มทิศชีวิตพิชิตความยากจนตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงเราได้คัดเลือก ครัวเรือน ยากจนต้นแบบที่เป็นประสบความสำเร็จในการยกระดับพัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเองนะครับจนพ้นขีดความยากจนมาอู้ให้ฟังว่าเปิ้นได้ต่อสู้ชีวิตได้ดำเนินการตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงจะได้พ้องทำให้ชีวิตดีขึ้นพ้นจากความยากจนนะครับ ครับรายการฟังสบายสไตล์พัฒนาชุมชนวันเสาร์นี้นะครับเราขอนำท่านไปฮู้จักกับโครงการการบริหารจัดการครัวเรือนยากจนแบบบูรณาการ ชี้เป้าชีวิตจะทำเข็มทิศชีวิตบริหารจัดการชีวิตและก็ดูแลชีวิตเพราะว่าโครงการนี้นะครับมีการขับเคลื่อนไปทั่วประเทศนะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดพะเยาทั้ง9อำเภอก็มีการขับเคลื่อนนี้ตัว ก็มีความสำคัญต่อการยกระดับรายได้และก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวพะเยาโดยเฉพาะครัวเรือนที่ตกเกณฑ์จปทในเรื่องรายได้นะครับก็คือ สำรวจแล้วมีรายได้ต่ำกว่า 30,000 บาทต่อคนต่อปี ซึ่งในปี 2556 ที่ผ่านมานะครับจังหวัดพะเยาได้ดำเนินการตามโครงการแก้จนแบบบูรณาการนี้นะครับก็มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสนับสนุนครัวเรือนยากจนนะครับเพื่อสามารถบริหารจัดการชีวิตตนเองได้อย่างเหมาะสมดำเนินชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสามารถพึ่งตนเองแล้วก็พึ่งชุมชนได้อย่างยั่งยืนนะครับนอกจากครับนโยบายของโครงการนี้เป็นจะได้ครับ
เจ้านโยบายการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบบูรณาการนะเจ้าเปิ้นก็มีวิสัยทัศน์ ก็คือการบริหารจัดการครัวเรือนแบบบูรณาการให้เปิ่งตนตัวเก่าและก็ชุมชน ได้อย่างยั่งยืนโดยการส่งเสริมการจัดทำแผนบูรณาการแก้ไขปัญหาความยากจนในลักษณะขององค์รวมแล้วก็ส่งเสริมการพัฒนากลไกการบูรณาการแก้จน จากส่วนราชการบ่ว่าจะ สังกัดไหนนะเจ้ารวมถึง ถ้าเป็นของเฮาโดยหลักก็จะเป็นกระทรวงมหาดไทยนะเจ้าโดยการ ขับเคลื่อนนโยบายศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจนและการพัฒนาชนบทตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงระดับจังหวัดและก็ระดับอำเภอซึ่งปี56ที่ผ่านมานะเจ้าจังหวัดพะเยาก็ได้มีเป้าหมายในการยกระดับครัวเรือนยากจนที่มีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์จปท.ปี55เนี่ย ก็คือมีรายได้ต่ำกว่า 30,000 บาทต่อคนต่อปีเนี่ยทั้งหมดอยู่ 2,633 ครัวเรือน ซึ่งจากเดิมเนี่ยตกเกณฑ์อยู่ 254 ครัวเรือนแต่ว่าเรา
ครับ
ได้ไปดำเนินโครงการเนาะหัวหน้าเนาะ
ครับ
อยู่ 2,633 ครัวเรือน
50% ของครัวเรือนยากจนทั้งหมดนะครับ
เจ้า 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็จะ ตั้งครัวเรือนต่างๆเนี่ยเปิ้นก็สามารถที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเก่าแล้วก็ครัวเรือน ทั้งในด้านของทักษะอาชีพ รวมถึงศักยภาพในเรื่องของ ในศักยภาพในหลายๆด้านรวมถึงเปิ้นได้รับการสงเคราะห์การดูแลจากหน่วยงานหรือว่าชุมชน สำหรับครัวเรือนยากจนบางส่วนก็ ยังเป็นคนเฒ่าคนพิการเนี่ยก็ได้รับการดูแลจากหน่วยงานต่างๆนะเจ้า
ครับ ครับสำหรับขั้นตอนและวิธีการบริหารจัดการครัวเรือนยากจนแบบบูรณาการนั้นครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับเรามีกระบวนการในการขับเคลื่อนอยู่4กระบวนงาน กระบวนงานที่1ก็คือชี้เป้าชีวิต กระบวนงานที่2ก็จัดทำเข็มทิศชีวิตกระบวนงานที่3ก็คือการบริหารจัดการชีวิตและก็กระบวนงานที่4คือการดูแลชีวิตนะครับสำหรับกระบวนงานชี้เป้าครัวเรือนยากจนนั้นนะครับก็มีการสร้างบูรณาการทีมปฏิบัติการ ระดับตำบลนะครับเพื่อเข้าสู่ครัวเรือนยากจนโดยมีการเคาะประตูเยี่ยมเยียนครัวเรือนยากจน แล้วก็ระบุครัวเรือนยากจนตามข้อมูลจปทนะครับแล้วก็ตรวจสอบครัวเรือนยากจนจากส่วนราชการอื่นๆแล้วก็ข้อเท็จจริงในพื้นที่บ่ว่าจะเป็นจากการจัดเวทีประชาคมแล้วก็การลงไปสำรวจเป็นรายครัวเรือนนะครับการวิเคราะห์สาเหตุเงื่อนไขของความยากจนของครัวเรือน แล้วก็ทำให้ครัวเรือน ตระหนักและก็ยอมรับสาเหตุของความยากจนของครัวเรือนตัวเองนะครับในกระบวนการชี้เป้าชีวิตก็จะดำเนินการดังนี้นะครับ
เจ้าต่อมาหลังจากที่ดำเนินการแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการที่2ก็คือการจัดทำเข็มทิศชีวิตซึ่งเป็นจะมีชุดปฏิบัติการตำบลหรือว่าทีมงานพัฒนาเข็มทิศชีวิตระดับหมู่บ้านนะเจ้าซึ่งก็จะเข้าไปสร้างความเข้าใจร่วมกันของ สร้างความเข้าใจในกลุ่มของทีมงานก่อนนะเจ้าแล้วก็เข้าไปในครัวเรือน หลังจากนั้นก็ เข้าไปสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับผู้นำชุมชนที่เปิ้นจะเข้าร่วมทีมงานของเราตัว รวมถึงเข้าไปจัดทำเข็มทิศชีวิตของครัวเรือนทำเป็นเหมือนข้อตกลงข้อผูกมัดกับครัวเรือนว่าจะดำเนินการพัฒนาครัวเรือนของท่านจะได้นะเจ้าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระบวนงานที่2นะเจ้า
ครับสำหรับกระบวนงานที่3การบริหารจัดการชีวิตนั่นนะครับก็ประกอบไปด้วยนะครับครัวเรือนยากจนบริหารจัดการชีวิตตามเข็มทิศชีวิตที่วางไว้นะครับรวมทั้งการนำเสนอเข็มทิศชีวิตแผนชีวิตของตัวเองเนี่ยบรรจุไว้ในแผนชุมชนแล้วก็บรรจุไว้ในแผนพัฒนาท้องถิ่นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับรวมทั้ง การบูรณาการเข็มทิศชีวิตแผนทิศชีวิต ใน ระดับยุทธศาสตร์ของอำเภอและก็ยุทธศาสตร์ของจังหวัดนะครับและก็บูรณาการส่วนราชการ คือในการปฏิบัติการ บูรณาการร่วมกันเพื่อเข้าไปแก้ไขปัญหาความยากจนครับ
เจ้าหลังจากบริหารจัดการชีวิตแล้ว กระบวนการที่4ก็จะเป็นการดูแลชีวิตก็คือตั้งทีมปฏิบัติการประจำตำบลหรือว่าทีมงานพัฒนาชีวิตบูรณาการจากส่วนราชการเนี่ย รวมถึงผู้นำชุมชนก็จะไปติดตามการบริหารชีวิตของครัวเรือนเข้าไปแอวไปจ๋ากันแล้วก็ รวมถึง มีการส่งเสริมสนับสนุนชุมชนเนี่ยให้เปิ่นช่วยดูแลครัวเรือนที่เปิ่นตกเกณฑ์ตรงนี้นะเจ้าแล้วก็รวมถึงว่าถ้าเข้าไปเสร็จแล้ว ดำเนินการตามเข็มทิศชีวิตตรงหั้นแล้วมันยังบ่ได้ผลก็จะมีการปรับปรุงแผนหรือว่าปรับปรุงเข็มทิศชีวิตใหม่ให้มันมีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้น รวมถึงสะท้อนปัญหาในการดำเนิน การของครัวเรือนปรับปรุงแนวทางให้ดีขึ้นแล้วก็เสนอ เป้าหมายครัวเรือนยากจนว่า จะเนี่ยจะได้ให้มันพ้น เกณฑ์ความยากจนตรงหั้นนะเจ้า
ครับจากกระบวนการทั้ง4กระบวนการนะครับก็สร้างผลสำเร็จ เกิดขึ้นพอสมควรนะครับจากผลการยกระดับรายได้ครัวเรือนยากจนของจังหวัดพะเยาเมื่อปี 2556 ที่ผ่านมานี้นะครับ เป้าหมายครัวเรือนยากจนของเรามี 2,633 ครัวเรือน ก็ปรากฏว่าจากการขับเคลื่อนผ่านไปแล้วนะครับก็ทำให้ครัวเรือนยากจน 2,633 ครัวเรือน ทั้งหมดนะครับผ่านเกณฑ์ รายได้นะครับคือสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตและยกระดับรายได้ครบ 100% นะครับโดยแยกเป็นครัวเรือนที่ได้รับการสงเคราะห์อยู่ 2,275 ครัวเรือนแล้วก็ครัวเรือนที่มีศักยภาพสามารถพัฒนาได้แห่งจำนวน 358 ครัวเรือนเราทำงานได้บรรลุวัตถุประสงค์
เจ้า
<laughs> คือได้ครบ 100% ทั้ง 2,600 ครัวเรือนเนี่ยผ่านเกณฑ์จปท.ในปี
เจ้า
2500 จากการสำรวจเมื่อปี 2556 นะครับทำให้ครัวเรือนพ้นเกณฑ์นะครับ
เจ้า เจ้าสำหรับความสำเร็จในการขับเคลื่อนครั้งนี้เนี่ยมันก็อยู่ภายใต้บทบาทหน้าที่ของทีมประจำตำบลนะเจ้าก็จะมีบ่ว่าจะเป็นผู้บริหารจัดการขับเคลื่อนโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนโดยการจัดทำแผนชีวิตของครัวเรือนนำทีมโดยบ่ว่าจะเป็นผู้นำอช.เนาะครัวเรือนเอง
ครับ ครับ
ตั้งปลัดอำเภอตั้งเจ้าหน้าที่จากพัฒนาชุมชนและก็หน่วยงานต่างๆรวมถึงการบริหารจัดการชีวิตการนำปัญหาความต้องการที่มีอยู่ในแผนชีวิต เข็มทิศชีวิตของครัวเรือนเนี่ยยากจนน่ะให้กับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้ามาร่วมแก้ไขปัญหาโดยจ่ายงบประมาณของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่ามีภารกิจตรงหั้นนะเจ้ารวมถึง ตั้งองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นที่เข้ามาสนับสนุนแล้วก็ตั้งงบประมาณโครงการแก้ไขปัญหา โดยให้บรรลุ บรรจุอยู่ในแผนขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นแล้วก็ รวมถึงอำเภอ ก็บูรณาการในยุทธศาสตร์ของอำเภอจังหวัดก็ได้ นำตรงนี้เข้ามาบูรณาการกำหนดเป็นยุทธศาสตร์ของจังหวัดด้วยกันเหมือนกันนะเจ้า ทีมปฏิบัติการตำบลก็จะคอยดูแลเรื่องของโครงการแผนงานระดับต่างๆให้เข้าไปแก้ไขปัญหาของครัวเรือนตามแผนชีวิตของแต่ละครัวเรือน รวมถึงทีมปฏิบัติการตำบลก็จะคอยติดตามดูแล อย่างใกล้ชิดเนาะแก้ไขรวมถึงครัวเรือนเองเปิ่นก็จะต้องมีการปรับพฤติกรรมของเปิ่นเพื่อที่จะสามารถให้พ้นเกณฑ์ตรงนั้นได้นะเจ้า
ครับ
ส่วนราชการ ก็จะยึดครัวเรือนยากจนเป็นเป้าหมายใน หรือว่ายึดแผนชีวิตของเปิ่นเนี่ย เป็นแนวทางในการดำเนินงาน รวมถึงกำลังใจเนาะเพราะว่า
ครับใช่คือกำลังใจ
ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในการที่จะเนี่ยให้ครัวเรือนเนี่ยเปิ่นผ่าน พ้นเกณฑ์ตรงนั้นได้นะเจ้า
อืมครับ
ตรงนี้ก็เป็นบทบาทหน้าที่ของทีม ประจำตำบลซึ่งเปิ่นเข้าไปดูแลตามครัวเรือนเจ้า
ครับเพราะฉะนั้นความสำเร็จของโครงการนี้ต้องหลายส่วนภาคส่วนต้องร่วมกันนะครับทำงานปัจจัยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำงานคนเดียวนะครับร่วมกันและที่สำคัญที่สุดก็คือความสำเร็จจะเกิดขึ้นต่อก็คือเจ้าของครัวเรือนเองจะต้องตั้งใจแล้วก็
เจ้า เจ้า
มุ่งมั่นที่จะยกระดับรายได้ของตัวเองนะครับ ครับเมื่อวันบ่ายวันพฤหัสบดีที่23ที่ผ่านมาเนี่ยครับทางผมเองนะครับได้ไปร่วมกับทาง คุณขวัญจิตขาวสังนะครับพัฒนากรตำบลไมกาและลงเยี่ยมแล้วก็ถ่ายทำสารคดีครัวเรือนต้นแบบ ครอบครัวนี้นะครับของนายอมรสุริยะนะครับอายุ60ปีซึ่งอยู่บ้านเลขที่175หมู่3บ้านแม่กาหลวงนะครับตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานี่เองนะครับครอบครัวนี้มีครอบครัวอยู่ในคนในครอบครัวอยู่4คนประกอบอาชีพทำไร่ทำนาในพื้นที่10ไร่นะครับ
อืม
ก็ ทำนามีรายได้อยู่ 70,000 ต่อปี แล้วก็เปิ้นก็ทำงานรับจ้างก่อสร้างตัวเองนะครับมีรายได้10,000 บาทต่อปี แล้วก็ณตอนนี้เพิ่นส่งลูกเรียนจบปริญญาตรีไป1คนนะฮะและกำลังเรียนอยู่ชั้นม.2
อืม
1คนเป็นผู้นำเยาวชนนะครับการความขยันขันแข็งการต่อสู้ชีวิตการทำอาชีพได้รับรายจ่ายครัวเรือนการออมเงินทุกๆเดือนนะครับและที่สำคัญคือบ่สูบบุหรี่บ่ดื่มเหล้าบ่เล่นการพนันแล้วก็ตั้งใจจะพัฒนาตัวเองรายได้จากเดิมเนี่ยมีรายได้ 19,000 ต่อคนต่อปีเนาะ ในปี
เจ้า
2555 นะพอเข้าร่วมกระบวนการ ร่วมโครงการก็ปรากฏว่าพ้นขีดความยากจนณวันนี้เนี่ยครอบครัวของคุณปีอมรสุริยะนะครับมีรายได้ 37,000 ต่อคนต่อปีซึ่งก็พ้นเกณฑ์จปท.พอดีเลย
อืมเจ้า
เราไปฟัง วันนั้นเราไปแล้วสัมภาษณ์หลายๆส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือทางคุณปีอมรเองแล้วก็คุณ ทางผู้นำชุมชนนะครับ คุณแม่นวลจันทร์นะครับปัทมพันธ์ผู้นำชุมชนแล้วก็นางสุวัสสาพรหมพิมานชุดปฏิบัติการแล้วก็
เจ้า
นางชุติการนะครับพัวศิริสจเขต5เปิ้นได้อู้ถึงว่ามีหลายส่วนเข้าไปช่วย กันนะครับเพื่อขับเคลื่อนให้เปิ้นยกระดับรายได้ขึ้นได้นะครับเอาไปฟังทั้ง3ท่าน4ท่านได้อู้ถึงตรงนี้นะครับเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมอมรสุริยะครับ อยู่ด้วยกันครอบครัวผมมีอยู่4คน บ้านแม่กาหลวงหมู่3บ้านเลขที่175ครอบครัวผมมีอยู่4คน แต่ก่อนนี่ผมก็ได้ประสบความยากจนขนาดนัก แต่บัดเดี๋ยวนี้ผมก็เริ่ม ทำงานทำสวนทำไร่ว่างผมก็ไปรับจ้าง ก็เลยดีขึ้นฟองก่อนแฟนผมก็บ่ค่อยสบายก็เดี๋ยวนี้ก็พอช่วยได้ฟองแล้วครับก็เลยทำให้ครอบครัวดีขึ้นผมก็ ทำไปเคยได้ไปอบรมอย่างที่ไหนแต่ ติดหลายๆตีผมก็เลยเอามาปรับปรุงกับใจในการครัวเรือนทำบัญชีครัวเรือนพ่อง ก็ปลูกไม้ปลูกอย่างนี้แหละทำผักสวนครัวลวกกินได้อย่างเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ผมก็เนี่ยตามเปิ้นว่านะก็รู้สึกว่าจะดีขึ้นมาฟ่องนะครับ นะครับหลังจากที่ผมได้อันเนี่ยอย่างเศรษฐกิจพอเพียงนี่ก็ได้แต่ก่อนของผมนี่ ก็ได้ 19,000แล้วเดี๋ยวนี้ครอบครัวผมก็ตั้งแต่ผมมาเนี่ย เศรษฐกิจพอเพียงนี่ก็เลยได้ครอบครัวแต่ละคนนี่ก็ตก 30,000 ปลาย แล้วก็ ยังปลูกไม้ปลูกฟักอย่างนี้ก็เลยเพิ่มขึ้นก็ทำให้ครอบครัวดีขึ้นก็ตอนนี้ก็ได้ ต่อคนนี่ก็ 30,000 ปลาย ต่อปีต่ออย่างเนี้ยครับก็เลยดีขึ้น ก็ยังแค้นกว่าเก่ามานักก็เลย ปลูกฟักปลูกไม้อย่างเนี้ยไว้ยามกอย่างผมก็บ่ใครไปเล่นไปกินเหล้าบุหรี่ผมก็บ่สูบบ่กินอย่างเนี้ย
สวัสดีเจ้า เจ้าจื่อนางนวลจันทร์ปัทมพันธ์อยู่บ้านแม่กาหลวง เป็นแกนนำแบบว่าในหมู่บ้าน ถ้าสมมุติว่าจะมีอย่างเกิดขึ้น ซึ่งจะต้องฮู้ที่มาที่ไป เพราะว่าเจ้านี่จะได้มีส่วนร่วมกับเปิ้นตลอด ที่นี่วันนี้นะเจ้าก็รู้สึกดีใจที่ว่าหน่วยงานมาหน่วยงานหลายหน่วยมาเยี่ยมที่บ้านนายอมรสุริยะ ก็เลยได้มาร่วม อู้กับเปิ่นครอบครัวของนายอมรสุริยะนี่นะเจ้าฮู้จักกันมาตั้งแต่อ้อนแต่อ่อน เพราะว่าถ้าว่าไปก็จะเป็นญาติกัน ที่นี่การทำมาหากินของเปิ่นเปิ่นมาตั้งรกรากอยู่นี่เมียเปิ่นนี่ก็มาจากจังหวัดอื่น แต่โอปุ้มกันมาบัดเดี๋ยวนี้มีบ้านมีรถมีมอเตอร์ไซค์มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าเทียมหน้าเทียมตาเปิ่นหลังจากนั้นต่อมาความพยายามความมีความมานะที่เปิ้นเป็นคนที่ว่าแข็งแรงขยันขันแข็ง แล้วเป็นคนที่ว่ามีน้ำใจโอบอ้อมอารีก็ทำให้เปิ้นเนี่ย แบบว่า ฮู้จักที่ว่าสิ่งไหนควรใจสิ่งไหนควรบ่ใจสิ่งไหนที่ว่านั่นคือแทนที่จะไปซื้อแก๊สมาใจก็ไปเผาถ่านเผาถ่านเอามาใจแล้วใจฟืนเป็นบางส่วนแล้วเมียเพิ่นนี่ก็มีส่วนที่ว่าช่วยหุงหาอาหารในทั้งตัวเองก็บ่สบายนะเจ้าก็เลยหลายสิ่งหลายอย่างน่าหันใจเพิ่นมากๆเลยนะเจ้าบัดเดี๋ยวนี้ทุกอย่างนี่ก็จะดีขึ้นมา เพราะว่าหนึ่งความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็ความดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะหันเขาถือว่าพระเจ้าตนหลวงเนี่ยแม่กาหลวงเขาเนี่ยจะนับถือพระเจ้าตนหลวงเป็นที่พึ่ง ก็เลยมีส่วนที่ว่าจะมาช่วยตอนนี้แล้วก็เจ้าก็คอยบอกว่า สิ่งใดที่มันสมควรเขาก็ทำแต่เรื่องพืชผักพืชสวนครัวอย่างนี้นายอมรนี่จะบาบิดพิ้วเลยนะเจ้าจะขยันบางทีไปบ้านเจ้าเจ้าว่ามอนวันนี้บ่ไปไหนไปทำงานบ้านป้า จะฮื้อเท่าใดหรือจะกะเกณฑ์วันหนึ่งกี่บาทเปิ้นบ่เคยเรียกร้องป้าเจ้าก็จะฮื้อเปิ้นตามสมควรบางทีฮื้อของกินฮื้อข้าวหนมฮื้อหนังมาคือเขาจะช่วยกันแต่ถ้าสมมติบางครั้งนี่ อมร มีเวบ่ได้ไปไหนก็ไปหาว่าป้ามีอย่างฮื้อช่วยก็กับบางทีเจ้าก็บอกว่า วันนี้ป้าบ่มีอย่างเนาะอมรเนาะป้าจะไปหันไปนี่ตัวมีอย่างก็มาฮื้อป้าช่วยก็ช่วยเนาะค่ะเป็นคนที่ว่า บัดเดี๋ยวนี้ทุกอย่างทุกสิ่งนี่รู้สึกว่าประสบผลสำเร็จเพราะว่าอมรเป็นคนที่ว่ามีความตั้งใจแล้วเมียเพิ่นก็เป็นคนที่ว่า ดี อยู่กับสามีครอบครัวนี่มีความสุขขึ้นลูกมันก็เห็นปริญญาซึ่งเจ้ายังนึกบ่ถึงว่าลูกมันจะจบปริญญาได้เจ้านึกในใจว่าเปิ้นจะไปรอดได้ยังไงเอ๊ะอันยังก็บ่มีรักอันยังก็บ่มีบัดเดี๋ยวนี้จบปริญญา อ่านวันจบปริญญาในไปบอกเจ้าป้าลูกผมจบปริญญานะป้าจะไปกับเจ้านี่ขนลุกเลยเจ้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุวสาพรหมพิมาน เป็นประธานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลแม่กาค่ะ แล้วก็เป็นแกนนำในบ้านหมู่3บ้านแม่กาหลวงนี่นะคะ ก็จากการที่เราได้สัมผัสครอบครัวของลุงอมรกับพี่เรือนนะคะ เราก็พบว่าแกเป็นครอบครัวที่มีความอบอุ่นนะคะ เพียงแต่ว่าแกมีปัญหาในเรื่องของ รายได้ในการดำรงชีพนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราได้เข้ามาแล้วก็มีการปรึกษาหารือกัน แล้วก็ให้ความช่วยเหลือหรือว่าคำแนะนำค่ะ ก็ปรากฏว่าทางคุณลุงอมรเนี่ยนะคะ ก็มีการทำบัญชีครัวเรือนทุกวันเลยค่ะ แล้วก็จากการที่เราเข้ามาติดตามผลเนี่ยก็ปรากฏว่าแกก็ทำบัญชีครัวเรือนมาตลอดนะคะ เป็นระยะเวลาหลายปี เราก็ได้มีการให้คำแนะนำเพิ่มเติมค่ะว่ารายจ่ายอะไรที่ว่าพอเรามาดูแล้วเนี่ยในระบบบัญชีก็ปรากฏว่ามีบางรายจ่ายที่มันเป็นรายจ่ายที่ว่าเป็นความไม่จำเป็น แล้วก็ให้แกค่อยๆพยายามตัดทอนออกไป แล้วก็แนะนำในเรื่องของการออมทรัพย์นะคะ ก็ปรากฏว่าทางลุงอมรเนี่ยค่ะ ก็เข้ามาเป็นสมาชิกของกองทุนหมู่บ้าน แล้วก็จากการที่ว่าแกเข้ามาคนเดียวก็เอาภรรยาแล้วก็ลูกชายกับลูกสาวเนี่ยมาเป็นสมาชิกกองทุนหมู่บ้านด้วย แต่มาอยู่ในส่วนของการเป็นสมาชิกเงินฝากออมทรัพย์ ซึ่งทุกเดือนเนี่ยนะคะ ถ้าเดือนไหนแกมีเงินเหลือเยอะจากรายได้ที่ได้มาเนี่ยเหลือเยอะแกก็จะออมเยอะค่ะ เดือนไหนเหลือน้อยแกก็จะออม ซึ่งการออมของแกเนี่ยมีวินัยคือว่าแกออมทุกเดือนค่ะ ไม่มีการเว้นช่วงเลยว่าเดือนนี้ไม่ออม เดือนนั้นไม่ออม จะออมตลอดไม่ว่าเงินจะมีมากหรือน้อยแกก็พยายามออมทุกเดือนค่ะ แล้วก็เราก็ได้มีการให้คำแนะนำในเรื่องของ การบริหารจัดการเงินในส่วนของรายได้ที่มีอยู่นะคะว่าควรจะมีการจัดสรรในเรื่องของ การฝากเงินเป็นหลักนะคะคือยังไงก็แล้วแต่มีรายได้เข้ามาก็ขอให้แกปันส่วนหนึ่งเก็บออมไว้ก่อนส่วนที่เหลือก็อาจจะเป็น 30% หรือ 40% ในการใช้จ่ายส่วนที่จำเป็นนะคะแล้วก็อย่างทางน้องแมนเนี่ยค่ะซึ่งเป็นแกนนำเยาวชนของหมู่บ้านเราเนี่ยเขาก็มีการฝาก เขาเรียกว่าเงินฝาก Youth Saving ของธนาคารออมสินนะคะทุกเดือนเลยเดือนละ100ซึ่งการฝากเงินของเด็กตรงนี้ในส่วนที่ว่าในฐานะที่น้องเป็นแกนนำของกลุ่มเยาวชนด้วยเราก็ได้มีการรณรงค์กับพ่อแม่ของเด็กในหมู่บ้านเราค่ะให้มีการออมทรัพย์ของเด็กในบัญชี Youth Saving ของธนาคารออมสินซึ่งครอบครัวลุงอมรเนี่ยก็เป็นครอบครัวต้นแบบเลยก็ว่าได้ในเป็นครอบครัวแรกๆเลยค่ะที่เข้ามาออมทรัพย์ใน Youth Saving ของในส่วนของเด็กนะคะแล้วก็ จากการที่เราสัมผัสเนี่ยก็ปรากฏว่าครอบครัวของลุงอมรเนี่ยค่ะ เขามีส่วนร่วมในกิจกรรมของหมู่บ้านไม่ว่าจะในเรื่องของกลุ่มสตรีซึ่งพี่เรือนเนี่ยก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีไม่ว่าจะมีกิจกรรมอะไรถ้าแกสามารถจัดสรรเวลาที่จะไปร่วมกิจกรรมได้เนี่ยแกไม่เคยปฏิเสธเลยค่ะไปร่วมด้วยตลอดเลยแล้วก็อย่างลุงอมรเนี่ยก็เป็นเรียกว่าเป็น ผู้นำครอบครัวที่สนับสนุนให้ภรรยาแล้วก็ลูกเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมที่มีประโยชน์ในหมู่บ้านตลอดเลยไม่ว่าจะกิจกรรมของเยาวชนที่จะต้องเอาเด็กไปอบรมนอกหมู่บ้านหรือว่า ต่างตำบลนะคะอย่างในส่วนของพี่เรือนเนี่ยซึ่งจากเวลาที่ผ่านมาเนี่ยแกเป็นคนที่ว่าสุขภาพไม่ค่อยดีนะคะแต่ว่าแกก็พยายามรักษาตัวแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของอาหารการกินซึ่งเราก็ได้มีคำแนะนำไปทางพี่เรือนนี่ก็พยายามปลูกผักสวนครัวนะคะ ใช้แนวพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวมาในเรื่องของการดำรงชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งก็ปรากฏว่าจากการติดตามผลเนี่ยค่ะก็เป็นครอบครัวที่ว่าสามารถ พัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเองได้ดีมากมากเลยล่ะค่ะในหมู่บ้านเราถือว่าเป็นตัวอย่างครอบครัวหนึ่งเป็นต้นแบบครอบครัวหนึ่งในของหมู่บ้านเราเลยค่ะก็ดีใจนะคะในส่วนของ ผู้ปฏิบัติงานในส่วนของการแก้ปัญหาความยากจนแบบบูรณาการนะคะแล้วก็ทางทีมงานของพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานะคะที่ ได้เล็งเห็นถึงความจำเป็นที่จะต้องมีการพัฒนาในส่วนของ การแก้ไขปัญหาความยากจนแบบบูรณาการนี้ให้ คุณภาพชีวิตของประชาชนดีๆยิ่งขึ้นนะคะก็ในฐานะที่เป็นแกนนำของหมู่บ้านก็ขอขอบคุณหน่วยงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานะคะที่ให้ความอนุเคราะห์แล้วก็ให้คำแนะนำกับสมาชิกในหมู่บ้านค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้านางชุติการพัวสิริ ตำแหน่งในตำบลนะเจ้าสจเขต5อำเภอเมืองเจ้า เจ้าสำหรับครอบครัวนี่นะเจ้า ข้าเจ้าก็ได้ประสานเข้ามาในหมู่บ้านนะคะ เนื่องจากว่าข้าเจ้าเป็นสจ.ซึ่งรับผิดชอบในตำบลนะเจ้า พอมีภารกิจหยังนะเจ้า เจ้าก็จะประสานงานมาตี้ น้องสุวสานะเจ้าว่าในหมู่บ้านเฮา มีใครนะเจ้าที่มีปัญหาบ่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของคุณภาพชีวิตในเรื่องของการศึกษาอย่างต่างๆนะเจ้าก็ได้รับข้อมูลมาว่าครอบครัวเนี่ยเป็นครอบครัวที่ เปิ่นมีความ ตั้งใจนะเจ้าในการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของเปิ้นเปิ้นจะเป็นครอบครัวที่ด้อยโอกาสนะคะ แล้วก็เปิ้นมีความขยัน มีความซื่อสัตย์ร่วมงานทุกอย่างในหมู่บ้านนะเจ้า แล้วก็เปิ้นมีปัญหาในเรื่องของลูกซึ่ง เฮียนดีแต่ว่าขาดทุนทรัพย์นะเจ้าในบางส่วนข้าเจ้าก็ได้ไปประสานงานนะเจ้าในเรื่องที่จะขอทุนมาให้กับน้องแมนนะเจ้า แล้วก็ ปรากฏว่าไปประสานกับดร.เจษฎาชัยนรุณนะคะเปิ้นได้ไปขอทุนของประเทศแคนาดานะเจ้า ก็ติดต่อจนกระทั่ง เมื่อต้นเดือน นะเจ้าเปิ้นก็ได้เอาทุนมามอบให้กับน้องแมนนะฮะเป็นจำนวนเงิน ทุนละ500 บาทแต่จะจ่ายติดต่อกันนะเจ้าไปตลอดนะคะ ก็เห็นว่าน้องแมนเนี่ยก็เป็นละอ่อนที่มีความรับผิดชอบแล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวเป็นอย่างดี นอกจากนั้นในด้านชุมชนนะเจ้าทราบมาว่าน้องแมนเนี่ยเปิ้นเป็นแกนนำของเยาวชนตัวนะเจ้าแล้วก็ได้ร่วมงานกิจการอย่างต่างๆ ในภาพรวมของในหมู่บ้านแล้วก็ในกลุ่มเยาวชนตัวนะเจ้าถือว่า ครอบครัวนี่นะเจ้าเป็นครอบครัวที่ดีแล้วมีความมานะพยายาม ดังนั้นนะเจ้าเห็นว่าการที่ได้รับการช่วยเหลือนี่ก็เป็นเพราะว่า เพิ่นประพฤติตัวดีนะเจ้าเป็นแบบอย่างที่จะนำพาให้ กับครอบครัวอื่นๆได้เป็นเยี่ยงอย่างได้เอาเป็น ตัวอย่างที่ดีแล้วก็โอกาสต่อๆไปเจ้าก็คิดว่าถ้าหาก ครอบครัวไหนมีปัญหาแหมเขาก็จะพยายามที่จะไปขอรับการสนับสนุนงบประมาณ ในเรื่องของการศึกษาหรือว่าในด้านอื่นๆนะเจ้า
ครับทางรายการก็ต้องจะ คงจะขอขอบคุณนะครับน้องขวัญจิตขาวสังนะครับพัฒนากรแล้วก็คุณแม่นวลจันทร์ปัทมพันธ์ผู้นำชุมชนนะครับนางสุวสาพรหมพิมานนะครับทางประธานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของตำบลแม่กาหรือว่าเป็นชุดปฏิบัติการในการแก้จนแล้วก็ท่านสจ.ชุติการพัวศิรินะครับสจ.เขต5อำเภอเมืองพะเยาของเราที่ได้ร่วมไปเยี่ยมครัวเรือนด้วยกันแล้วก็ได้ให้ข้อมูลนะที่สำคัญในการอันจะทำสารคดีครั้งนี้นะครับ ครับจากความสำเร็จของการขับเคลื่อนการบริหารจัดการครัวเรือนยากจนแบบบูรณาการทั้งหมดที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับ จังหวัดพะเยาได้สนับสนุนครัวเรือนยากจนให้สามารถบริหารจัดการชีวิตตนเองได้อย่างเหมาะสมตามการดำเนินชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงสามารถพึ่งพาตนเองได้แล้วก็พึ่งชุมชนก็พึ่งชุมชนได้อย่างยั่งยืนเป็นการตอบสนองต่ออุดมการณ์บำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับแก่ครัวเรือนยากจนแล้วก็สร้างศรัทธาแก่ประชาชนและที่สำคัญนะครับเกิดการทำงานแบบบูรณาการทุกภาคส่วนในพื้นที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาความยากจนทั้งในระดับศูนย์กลางและระดับพื้นที่นะครับงานทั้งหมดนี้เป็นการสร้างภาพลักษณ์ของการทำงานที่เป็นรูปธรรมอย่างยิ่งนะครับน้องแจ๋วครับ
เจ้า
ครับวันนี้น้องแจ๋วครับ ผมยุทธภูมินำวงแล้วก็น้องแจ๋ววิภารัตน์ไฟเครือนะครับขอนำรายการจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกับสาระข่าวสารงานพัฒนาชุมชนของเฮาใหม่ในวันเสาร์หน้านะครับเสาร์ที่1มกราคม2557เสาร์นี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ช้าไปหน่อย ลืมคำว่าคอยเลยหรือคนดี นับจากวันให้สัญญาล่วงมาไม่ถึง4 ปีกลับมาวันนี้น้องลืมพี่แล้ว พี่อุตส่าห์ ยึดมั่นสัญญาไม่เคยแตกแถว คอยบอกตัวเองทุกวันเก็บฝันในใจเพลิดเพลวอกหักซะแล้วเมื่อตอนกลับมา ไหลก็ให้เขากุมมือนุ่มก็ให้เขาจับแก้มนวลเนื้อเนียนก็ ยับยอมให้เขาจับเขาคลำ สิ่งที่สงวนไว้รอ วันนี้โดนเขาลวง